ทำไมเสื้อวิ่งถึงมีฟังก์ชันการใช้งานมากมายเพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้า เนื่องจากเสื้อวิ่งส่วนใหญ่ทำจากผ้าโพลีเอสเตอร์ ซึ่งมีคุณสมบัติในการระบายความชื้นและแห้งเร็ว เทคนิคที่ได้รับความนิยมสูงสุดและเหมาะสมที่สุดก็คือการพิมพ์แบบ sublimation นี่คือเทคนิคที่เหมาะสมกับงานวิ่งมากที่สุดนะครับ เพราะเป็นเนื้อเดียวกับผ้าหมึกจะซึมและเปลี่ยนสถานะเป็นไอ เข้าไปย้อมในเส้นใยนั่นเอง ระบายอากาศได้ดีเต็มที่ไม่ไปอุดรูระบายอากาศของเนื้อผ้า ทำให้คุณสมบัติในการระบายเหงื่อยังคงอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีสันคมชัด ไม่จำกัดจำนวนสี สามารถพิมพ์ภาพถ่ายลายกราฟิกซับซ้อน หรือลายเต็มตัวได้อย่างอิสระ ทนทานสูง สีไม่แตกไม่ลอก ไม่ซีดจาง แม้จะซักบ่อย แต่ข้อจำกัดของเขานะครับ ใช้ได้เฉพาะผ้าที่มีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์เท่านั้น เช่นผ้าไมโคร ผ้าอินเตอร์ล็อกนะครับ ผ้าตะข่าย และไม่เหมาะสมกับผ้าที่ถูกย้อมสีมานั่นเองนะครับสนใจเสื้อวิ่งติดต่อเราวันนี้เพื่อรับคำปรึกษา และใบเสนอราคาสำหรับงาน Sublimation คุณภาพสูงของคุณได้เลยครับ